สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนายOIshockนะครับ โอเค วันนี้เราก็จะมารีวิวของกันนะครับ ก็ cast เกมผมก็เบื่อๆนะครับ โอเค เห็นเพื่อนบอกว่ารีวิวของ น่าจะไอ้นี่กว่า ก็ไม่รู้อ่ะ ผมก็ทำไปเรื่อยๆครับ โอเค วันนี้เราจะมารีวิว WWE Figures ของ สำหรับตัว CM Punk นี่นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายสำหรับ figure ก่อน figure WWE นะครับ เมื่อก่อนทำจาก Jakks Pacific นะครับ Jakks Pacific ผมจะได้ดูของ Jakks Pacific นะครับ มันจะแตกต่างกันมากนะครับ Jakks Pacific นี่จะตัวใหญ่ๆ อันนี้เป็นไซโคซิสนะครับ ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ จะ ใหญ่แบบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยชอบของ Jakks Pacific แต่อันนี้นะครับก็ ของ Mattel นะครับ อันนี้เป็นรุ่น Basic นะครับ ไม่ใช่รุ่น Elite นะครับ รุ่น Basic กับรุ่น Elite ดูยังไง ดูตรงหน้าท้องนะครับ ตัวนี้หน้าท้องจะขยับไม่ได้ แต่ตัวนี้หน้าท้องจะขยับได้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Elite นะครับ โอเค มารีวิวสำหรับ CM Punk เลยแล้วกัน CM Punk นี่แหละครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 2010 นะครับ แต่ถ้ารุ่น 2013 นี่ตรงนี้จะเป็นรอยสักนะครับ ไม่ใช่ขนหน้าอก ผมจะสั้นนะครับ แล้วก็ กางเกงอะไรพวกนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ กางเกงของ CM Punk นี่ได้แบบมาจาก Macho Man นะครับและ Randy Savage นั่นเองนะครับ พวกดาวแล้วก็พวกสีแล้วพวกนี้ครับ โอเค มาพูดถึงเรื่อง figure กันเลยดีกว่า หัวขยับได้นะครับ แล้วก็แขนตรงนี้ก็ขยับเข้ามาได้นะครับ ดู ขยับเข้ามาได้นะครับ รอบเอวตรงนี้ขยับได้นะครับ ขาขยับกระดกขึ้นได้ กระดกลงได้ ข้อพับตรงนี้ก็ขยับได้เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้มันติดกับไอ แต่ตรงนี้มันขยับได้แหละ แต่มันติดไอ้ นี่ครับ ที่ตรงเข่านะครับ แล้วก็มีตรงนี้มานะครับ ตรงนี้เป็นขนหน้าอกนะครับ ก็มันจะมีข้อต่ออีกอันนึงที่สามารถขยับได้เหมือนกัน นะครับ มันก็คือตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึง ได้ละ ตรงนี้นะครับ ข้อต่อสำหรับตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ โอเค ข้างหลังตรงนี้ก็จะมีรูปกากบาทอยู่นะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นของ Mattel นะครับ รุ่น Basic นะครับ ก็ไปหามาสะสมได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ